โอเคครับผมสวัสดีครับทุกคนวันนี้มาอยู่กับผมอีกครั้งหนึ่งนะฮะเคคุงนะครับวันนี้นะฮะเราจะมา เอ้ยวันนี้เราอยู่ในเกม One Piece Burning Will อีกครั้งหนึ่งนะ <laughs> ลืมบอกชื่อเพลง เอ้ย <coughs> เอาใหม่ดีกว่า <coughs> 5 4 3 2 โอเคครับทุกคนสวัสดีครับทุกคนวันนี้มาอยู่กับผมอีกครั้งหนึ่งนะฮะเคคุงนะครับวันนี้เรามาอยู่ในเกม One Piece Burning Will อีกครั้งหนึ่งนะฮะพร้อมกับกิจกรรมใหม่ของ One Piece นะครับวันนี้นะฮะเข้าไปดูกันเลยนะฮะ นี่ครับผมกิจกรรมใหม่ฮะ กิจกรรม อะไรเนี่ยตัวซากุระนะครับผมแลกฮีโร่ SR นะครับบอกไว้ก่อนนะครับ SR นะครับผมแล้วก็พร้อมกับใบทองด้วยนะฮะโอเคครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการทำกันเลยนะฮะ โอเคนะครับนี่ครับก่อนอื่นนะเข้าไปที่ต้นซากุระเลยฮะ
A few moments later.
อ่ะ โอเคครับผมและแล้วนะฮะเราก็มาอยู่หน้าต้นซากุระแล้วนะครับผม นี่คือ นี่โอ้โหเท่จริงโอเคครับผมเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำการ ซื้อเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการหานะครับว่าเราจะหายังไงนะฮะไอตัว ใบซากุระ นะฮะอันดับแรกนะครับผมจะบอกก่อนว่า มันสามารถหาได้2วิธีนะครับวิธีแรกนะครับ คือกดตรงป้ายนี้นะครับป้ายตรงซ้ายนะฮะที่อยู่ตรงข้างๆกับรั้วนะฮะสีแดงนะกดเข้าไปเลยครับปึ๊บ อ่ะวิธีแรกนะครับคือการเติมเงินนี่ครับกดเข้าไปเลย ปึ๊บ นี่ครับเติมเงินนะนี่คือวิธีที่รวดเร็วที่สุดและง่ายที่สุดนะครับสำหรับนะฮะสำหรับคนที่มีทุนนะครับผมอ่ะส่วนคนที่ไม่มีต้นทุนนะฮะแต่ ใช่ว่าจะไม่มีหนทางนะครับอ่ะหนทางของเขาก็คือนี่ครับเห็น รูปเขาเรียกว่าอะไรนะครับ ผมเรียกว่าจดหมายแล้วกันอ่ะรูปภารกิจอ่ะเห็นรูปภารกิจด้านซ้ายล่างไหมครับเนี่ยครับที่มีขนนกอยู่สีแดงนะกดเข้าไปครับปึ๊บนี่ฮะ มันจะขึ้นภารกิจมาให้เรานะครับถ้าเรานับดูแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2โอเคประมาณ9ใบนะฮะ ตรงนี้นะครับมีทั้งหมด9ใบนะฮะ แต่ผมนับได้10ได้ไงวะ <laughs> มีทั้งหมด9ใบนะฮะเราจะมาเริ่มจากวิธีแรกกันเลยนะฮะกดไปที่หน้าเดิมก่อนนะครับมาอยู่หน้านี้นะฮะแล้วเราก็กดตรงนี้นะฮะ ปึ๊บ นี่ฮะเนี่ยอย่างตรงนั้นนี่ครับเห็นตรง 0/5 ไหมฮะ กดตรงนี้นะครับปึ๊บกดไปเลยฮะ มันจะทำการเหมือนเช็คอินนะฮะให้เรา1วันนะ หรือพูดง่ายๆว่าขอพรนะครับกดเข้าไปครับ ปิ๊งเราก็จะได้ใบนี้มา1ใบฮะก็รวมกับตรงภารกิจนะครับเป็น10ใบนะครับผมกดเข้าไปเลยฮะ ได้มาแล้วครับ1ใบครับกดรับเลย นี่ฮะ ส่วนภารกิจพวกนี้ครับไม่ยากเลยฮะภารกิจทั้งหมดนั่นก็คือ ภารกิจของตรงนี้นะฮะคือภารกิจที่เราทำอยู่ทุกๆวันอยู่แล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะไปทำให้ดูเลยนะฮะ อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับเดี๋ยวผมจะทำการ สคริปต์ให้อย่างรวดเร็วเลยนะฮะ เราจะไปรวดเดียวทีเดียวเลยนะแล้วค่อยไปรับทีเดียวเลยนะฮะ ภารกิจแรกนะครับมาที่ป้ายก่อนเลยครับง่ายๆครับกดเข้าไปที่ป้ายครับ ปึ๊บแล้วก็กด ภารกิจแรกเลยครับ คนที่จะสามารถกด skip แบบนี้ได้นะฮะต้องรับกล่องของขวัญ กล่องที่4ก่อนนะครับถึงจะสามารถกด skip แบบนี้ได้นะ นี่ครับก็คือกล่องนี้นะนี่กล่องนี้นะ นี่กล่องนี้นะ หลังจากนั้นมาภารกิจอันล่างต่อเลยครับทำต่อเลยฮะอย่าไปรอช้าครับ เดี๋ยวผมจะ skip ไปตอนทำเสร็จแล้วเลยเนาะ
A few moments later.
โอเคครับผมแล้วก็เสร็จแล้วนะฮะกับภารกิจนี้นะครับต่อไปนะฮะเป็นภารกิจกงล้อนะฮะ นี่ครับภารกิจตัวนี้เลยนะฮะ ภารกิจระดับยากนะครับนั่นก็คืออันล่างนะที่มันจะเป็นไฟๆนะครับทุกคน ก็เหมือนเดิมครับให้เราหาแมปที่เราคิดว่า ผ่านง่ายที่สุดนะ
A few moments later.
โอเคครับผมแล้วอันนี้ก็เรียบร้อยนะฮะ ต่อไปกันเลยนะฮะเป็นภารกิจ เดี๋ยวนะดูก่อน ตรงนี้น่าจะหมดแล้วนะโอเคตรงนี้น่าจะหมดแล้วนะครับ เท่าที่จำไม่ผิดน่าจะเป็นการเปิดใบทองด้วยนะครับ นี่ฮะ เปิดใบทอง1ใบนะครับเปิดใบทอง1ใบนะ เดี๋ยวรอก่อนนะครับ จืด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  ปึ๊บ แล้วก็ทำการ เปิดใบทอง1ใบนะครับทุกคน เก็บใบทองไว้นะฮะใบทองมีประโยชน์นะโอ้โหโอเคกดออกครับ หลังจากที่เปิดใบทองหมดแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปภารกิจต่อไปกันเลยนะ
A few moments later.
นี่ครับมีโหมดนี้ด้วยนี่ PVP ฮะ PVP ตัวนี้นะ ทุกคนต้องมาเล่น1ครั้งนะครับ ที่กดออกครับ ไปดูที่ต้นซากุระกันนะฮะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยนะว่า จะได้ครบหรือยังนะฮะที่ยังไม่ได้ทำของผมก็คือตัวภารกิจของกิลนะฮะมาดูกันนะฮะ โอ้โหได้ครบหมดแล้วนะครับ เป็นไงทุกคน โอ้โห เห็นไหมฮะ แค่นี้ก็ได้นะครับทุกคน นี่เป็นไงครับเหลือภารกิจกิลนะที่ผมยังไม่ได้ทำนะภารกิจกิลนะครับแค่นี้เองฮะ ง่ายๆนะครับ นี่คือทั้งหมดนะครับของตัวต้นไม้ซากุระแล้วก็ใบของซากุระนะครับไม่ใช่ การ์ดของซากุระนะครับที่เราจะเอามาทำการแลก ใบทองแล้วก็ตัวละคร SR นะครับทุกคน นะ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับทั้งหมดง่ายๆครับแป๊บเดียวเสร็จนะฮะ โอเคครับทำทุกวันนะให้ครบ7วันนะครับแล้วเราก็ค่อย พอเราเก็บใบนี้มาแล้วนะฮะก็ไปเปิด ได้เลยนะครับนี่กดตรงนี้กดเหมือนเดิมนะตรงป้ายนี้นะป้ายข้างๆกับ ตัวขอบสีแดงนะนี่แล้วก็มากดเปิดทีละใบก็ได้หรือจะเปิด10ใบก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะ โอเคยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะนี่ผม มาทำให้ดูก่อนนะครับเผื่อมีคนที่ยังไม่รู้นะฮะส่วนคนที่รู้แล้วก็โอเคนะครับส่วนคนที่ยังไม่รู้ก็มาดูได้นะครับเพราะว่ามันยังไงอ่ะมันก็ ถ้าคนไม่รู้เนี่ยมันจะงงมากเลยนะว่าหาจากไหนนะประมาณนี้นะครับ โอเคครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับผมทุกคนที่รับชมนะถ้าใครยังงงๆอยู่ก็ลองกลับไปดู คลิปแรกๆนะฮะก็กลับไปนะไปดูนะฮะ <laughs> ถ้าใครยังไม่เข้าใจนะครับก็คงมีประมาณนี้นะฮะ การหา บัตรซากุระนะครับเอาไปแลกใบทองแล้วก็ฮีโร่ SR นะครับผมก็ประมาณนี้นะฮะ โอเคครับทุกคนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับทุกคนที่ติดตามและรับชมนะฮะแล้วพบกันใหม่นะครับ บาย